ครับ
กลับมาที่บ้านเราไปดูเรื่องของการจับยาเสพติดล็อตใหญ่กันค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้แหมย่ามใจจริงๆปกติจะเจอแต่ว่าเอามาจากแนวชายแดนกลับเข้ามากรุงเทพมหานครเตรียมส่งต่อไปยังพื้นที่ชายแดนต่อคือข้ามกันไปเป็นต่อๆรอบนี้เอาจากชายแดนมามาอยู่ในกรุงเทพเลยบอกว่าเดี๋ยวจะขายกันในพื้นที่ใจกลางเมืองนี่แหละช่วงสงกรานต์
อืม ครับ ครับ ช่วง ช่วงมหาสงกรานต์หยุดยาว
อืม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้ว่าจะต้องมีเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สั่งลุยเลย โอ้โห จับได้ล็อตใหญ่เลย
ล็อตใหญ่จริงๆค่ะเป็นการปฏิบัติการของตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะที่เขาบุกจับเครือข่ายนี้ได้เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดเขายึดไอซ์ได้จำนวนกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมพื้นที่นี้นะคะบอกไปนี่กลางเมืองจริงๆค่ะคุณผู้ชมถนนรองเมืองซอยห้าเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร
ครับ โอ้โห เขตปทุมวันเนี่ยก็จะย่าน อ่า อ่า สยามนะ
ค่ะ
อ่า ย่านพารากอนเนี่ยนะ นี่คือปทุมวันทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ
ใช่เลยค่ะกลางเมืองจริงๆเลยนะคะซึ่งทันทีที่ได้รับรายงานเรื่องนี้ท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะรวมไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสอบสวนเรื่องนี้พร้อมกับไปดูของกลางค่ะและ
ครับ ฮะ
พบว่าปฏิบัติการในการจับกุมเครือข่ายนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ ก่อนหน้านี้หนึ่งเก้าหนึ่งเขาไปจับกุมผู้ค้ายาได้ เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็ขยายผลมาจนกระทั่งมาพบว่ากลุ่มค้ายากลุ่มนี้เครือข่ายของเขาจะนำยาเสพติดมาพักไว้ที่โรงแรมใจกลางเมืองนี้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งนี้จนพบยาเสพติดจำนวนมากและพบผู้ต้องหาสองคนค่ะสองคนนี้คือในขวัญอาหารหรือชื่อขวัญนะคะอายุสามสิบห้ากับอีกคนหนึ่งชื่อเดียวกันเลยค่ะนายขวัญพลอยสีสวยแต่ว่าชื่อเล่นชื่อแอลอายุยี่สิบห้าค่ะ
ครับ คือพบยาเสพติดที่ซุกซ่อนในรถเก๋งเนี่ยเป็นยาไอซ์ถึงหนึ่งร้อยสิบกรัมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นในเรื่องของคีตามีนอีกหกสิบกิโลกรัม เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบคอนโดใกล้เคียง พบยาบ้าอีก เจ็ดพัน เม็ด เฮโรอีนอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ไอซ์อีก แปด กิโล คีตามีนอีก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ยาอีอีก สองพัน เม็ด
คือเขาไม่ได้เอายาเสพติดทั้งหมดนี้ไปไว้บนห้องพักนะคะเขาใส่ไว้ในรถคันที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คันสีขาวนั้น
ครับ ฮะ
เบื้องต้นก็ไปสอบถามแหละค่ะก็รับสารภาพว่ารับยามาจากจังหวัดสระบุรีและก็เอารถมาจอดเพื่อเตรียมจะพักที่โรงแรมแห่งนี้ก่อนที่เดี๋ยวสักครู่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งมารับไปอีกทอดหนึ่งก็คาดว่าจะนำไปใช้จำหน่ายให้กับทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศที่จะมาท่องเที่ยวกันในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ตอนแรกคิดว่าสงกรานต์แล้วไม่เป็นไรหรอก ตำรวจคงไปดูปฏิบัติการอื่นๆน่ะ
ไม่ช่วงนี้
น่าจะเล็ดลอดสายตา
ช่วงนี้ตำรวจทะเลาะกันด้วย
<laughs> เขาก็คิดอย่างนั้นแต่ไม่อย่างนั้นค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดจนกระทั่งสามารถจับกุมได้นะคะก็ถือว่าเยอะจริงๆค่ะในส่วนของไอซ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ฮะ